JK Cover Channel สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้องเจ้าขาพาเพื่อนๆมาที่วัด กัลยาณมิตรค่ะซึ่งวัดกัลยาณมิตรนะคะตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะไปสักการะหลวงพ่อโตกันค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะวัดกัลยาณมิตรเนี่ยจะมีสถาปัตยกรรมนะคะแบบจีนนะคะ เป็นหินแกรนิตนะคะสลักนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะไป ชมบรรยากาศด้านในกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ เมื่อกี้นะคะน้องเจ้าขาเนี่ยก็ไปหยิบ ของที่เราต้องนำมาสักการะนะคะก็จะมีธูปนะคะแล้วก็เทียนแบบจีนนะคะก็เทียนเขาจะหนากว่าหน่อยนะ ซึ่งเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆนะคะไปสักการะองค์เทพนะคะของจีนต่างๆนะคะเพื่อนๆ ซึ่งน้องเจ้าขานะคะลืมบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่า ในสมัยนั้นนะคะ หลวงพ่อโตเนี่ยเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงโดยเฉพาะในหมู่ของชาวจีนเลยนะคะ มาที่นี่ทั้งทีก็ต้องตีระฆังนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้ชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แล้วก็เสริมสร้างศิริมงคล อีกเยอะแยะมากมายค่ะ น้องเจ้าขานะคะ ก็ขอจบการพาเพื่อนๆนะคะ มาสักการะหลวงพ่อโตนะคะ ที่วัดกัลยาณมิตร เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ แล้วคลิปต่อไปนะคะ น้องเจ้าขาจะไปไหนนะคะ และจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกัน มีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ